สาม วิธีสร้าง Personal Branding บนออนไลน์ครับ หนึ่ง เลือกกลุ่มเป้าหมาย คุณต้องการสื่อสารกับใคร คุณควรเลือกก่อนเป็นอันดับแรกนะครับ เพราะหากคุณเลือกได้แล้ว เนื้อหาที่คุณนำเสนอ จะมีทิศทางไปหากลุ่มเป้าหมายที่แท้จริงของคุณเท่านั้น ส่วนคนที่ไม่สนใจเนื้อหาของคุณ เขาก็จะไม่ใช่กลุ่มเป้าหมายของคุณนะครับ ข้อสองครับ นำเสนอตัวตนคุณ เอาความโดดเด่นของตัวเองออกมานำเสนอ ทักษะความสามารถต่างๆที่คุณมี ความเชี่ยวชาญของคุณ หรือรางวัลที่คุณเคยได้รับมา ทำให้กลุ่มเป้าหมายของคุณได้รู้ว่า เขาจะได้ประโยชน์อะไรจากการติดตามคุณนะครับ ข้อสามครับ ทำคอนเทนต์ให้โดนใจกลุ่มเป้าหมาย คุณควรวางแผนการทำคอนเทนต์ให้ดี เพราะคุณจะติดตามคุณจากเนื้อหาที่คุณนำเสนอ คุณต้องทำคอนเทนต์ให้มีคุณภาพ และมีความสม่ำเสมอ ควรกำหนดเวลาในการเผยแพร่ในแต่ละวัน ไม่ใช่ว่าคิดคอนเทนต์ได้เมื่อไหร่แล้วค่อยทำนะครับ เพราะทุกวันนี้มีคอนเทนต์บนออนไลน์มากมาย หากคุณไม่ทำอย่างสม่ำเสมอ คุณก็จะลืมคุณได้ง่ายๆเลยนะครับ กดติดตามผม Alibàba เรื่องการตลาดบน TikTok มีผมแล้วคุณจะอดใจนะครับ